มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชัชชาติบุกสำนักการระบายน้ำตอนสี่ทุ่ม ฟังคำตอบเรื่องระบายน้ำ เมื่อวานนี้วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนตกพายุกระหน่ำที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงดึกนะคะ ประชาชนในกรุงเทพต่างหวั่นว่าฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ จะทำให้เกิดน้ำท่วมหรือเปล่า การจราจรจะติดขัดหรือไม่ ทางด้านชัชชาติได้บุกไปสำนักการระบายน้ำทันที หลังจากพายุเข้าอีกรอบช่วงสี่ทุ่มค่ะ สาม มิถุนายน หกห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วย รองศาสตราจารย์วิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกทมเดินทางไปยังศูนย์ควบคุม ระบบป้องกันน้ำท่วม สำนักการระบายน้ำเขตดินแดงนะคะ ซึ่งมีนายสมศักดิ์มีอุดมศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำ รองผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำ และก็เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ เข้าไปรายงานการทำงานค่ะ ซึ่งชัชชาติบอกว่าฝนตกจึงชวนนายวิษณุมาดูว่าเงินภาษีประชาชนถูกใช้ทำอะไรบ้าง จากนี้ต้องมาเยี่ยมบ่อยๆ ถ้าฝนตกจะมาที่นี่ก่อน กทมมีจอเรดาร์ตรวจฝนสองเรดาร์ เพื่อที่จะได้บอกปริมาณน้ำฝน ตอนนี้ยังไม่หนัก บ้านใครน้ำท่วมแจ้งมาได้เลย จะแจ้งผอ.ดูแล ชัชชาติถามต่อว่าถ้าฝนตกแล้วปั๊มน้ำไม่ทำงานจะรู้ไหม ทางด้านเจ้าหน้าที่บอกว่ารู้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ภาคสนามจะรายงานสถานการณ์การสูบน้ำทุกวัน แบ่งเป็นสี่ช่วง ซึ่งปั๊มน้ำจะมีสองแบบคือปั๊มที่อยู่ตามอุโมงค์ แบบนี้จะได้รู้ทันทีว่าปั๊มทำงานหรือไม่ แล้วก็อีกแบบก็คือปั๊มที่อยู่ตามประตูน้ำ ซึ่งบางตัวอาจจะโชว์หรือไม่โชว์ก็แล้วแต่ ซึ่งตอนนี้มีจุดเสี่ยง สิบสอง จุด แต่ตอนนี้เหลือ เก้า จุด แล้วก็จุดเฝ้าระวังเหลือ สี่สิบแปด จุดก็ถูกลดลงไป ตอนนี้พยายามขยายท่อให้เพิ่มมากขึ้น ให้ที่สูบปั๊มตรงคลองหลอดช่วย และถ้ามีงบประมาณจะวางท่อบริเวณซอยอาภาภิรม ถ้ามีงบเราก็เอามาลอกท่อ ลอกคลอง อย่างงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราเองสามารถลอกคลองได้แค่ สอง คลอง จากทั้งหมดที่มี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คลอง ชัชชาติถึงกับตกใจนะคะ บอกว่านี่ตลกหรือว่าเรื่องจริงเนี่ยและได้เงินเพิ่มเติมประมาณ สิบ คลอง ถ้าชาวบ้านน้ำท่วมปกติโทรมาแจ้งที่ศูนย์ โดยสามารถโทรมาที่ หนึ่งห้าห้าห้า ซึ่งเป็นศูนย์ของกทม ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจากชัชชาติสิทธิพันธ์ และขอขอบคุณเวลาฟิตโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ